คุณเคยรู้สึกไหมว่า เหมือนพระเจ้าทรงห่างไกลจากคุณ เหมือนอยู่ๆพระสัญญาของพระองค์ก็เงียบงัน และความเงียบนั้นเข้ามาแทนที่ความเชื่อของคุณ อาจมีบางวันที่คุณอธิษฐานร้องให้แต่ท้องฟ้ากลับดูเหมือนไม่ตอบสนองเลยแม้แต่น้อยในช่วงเวลาเช่นนั้นเองศัตรูจะพยายามกระซิบว่าคุณอยู่คนเดียว แต่วันนี้พระเจ้าทรงต้องการเตือนหัวใจของคุณถึงความจริงนิรันดร์ข้อหนึ่ง ไม่มีสิ่งใดสามารถแยกคุณออกจากความรักของพระองค์ ได้ไม่มีความเจ็บปวด ไม่มีการสูญเสีย ไม่มีความล้มเหลวใดๆ ที่จะทำลายพันธสัญญาที่พระคริสต์ทรงประทับด้วยพระโลหิตของพระองค์เองได้ อัครทูตประกาศไว้ในโรม 8 ข้อ 38 39 ว่า ไม่ว่าความตายชีวิตเหล่าทูตสวรรค์ปีศาจปัจจุบันอนาคตอำนาจใดๆความสูงความลึกหรือสิ่งใดๆในสรรพสิ่งที่ทรงสร้างล้วนไม่อาจแยกเราจากความรักของพระเจ้าที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ได้คำเหล่านี้ ไม่ใช่บทกวี แต่เป็นเสาหลักแห่งความมั่นคง เมื่อทุกอย่างพังทลายเมื่อพายุพัดแรง และคลื่นดูเหมือนจะโหมกระหน่ำจนกลืนกินความเชื่อของคุณคำสัญญานี้เองที่ทำให้คุณยืนหยัดอยู่ได้เปาโล ไม่ได้พูดจากทฤษฎี แต่จากประสบการณ์จริงเขารู้จักเรือนจำการข่มเหงความเจ็บปวดและการถูกปฏิเสธ แต่ถึงอย่างนั้นเขายังมั่นใจ ความรักของพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้ง บางทีตอนนี้คุณอาจกำลังเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากบางทีคุณอาจรู้สึกว่า คุณอธิษฐานมามากเกินไป และรอนานเกินไปแต่จำไว้ว่า ความรู้สึกเปลี่ยนแปลงได้สถานการณ์เปลี่ยนไปแต่ความรักของพระเจ้ามั่นคง เสมอแม้พระองค์ดูเหมือนเงียบพระองค์ก็ยังทำงานอยู่แม้คุณรู้สึกว่าถูกลืมพระองค์ก็ยังดูแลคุณอยู่พระคัมภีร์กล่าวในเพลงคร่ำครวญ3ข้อ 22 23 ว่าความรักมั่นคงของพระยาเวห์ไม่สิ้นสุด และพระเมตตาของพระองค์ไม่รู้จักจบสิ้นใหม่ทุกเช้า นั่นหมายความว่าวันนี้ ใช่แล้ววันนี้ พระเจ้าทรงเตรียมการเริ่มต้นใหม่ไว้สำหรับคุณ มันง่ายที่จะเชื่อในความรักของพระเจ้าเมื่อทุกอย่างเป็นไปด้วยดี แต่ความเชื่อแท้ถูกพิสูจน์เมื่อหัวใจเจ็บปวด เมื่อคุณยังเชื่อแม้มองไม่เห็น เมื่อคุณยังยืนหยัดแม้ไม่เข้าใจบนผืนดินที่แห้งแล้ง เช่นนั้นเองความเชื่อที่บริสุทธิ์ที่สุดจะพลีบาน และในความเชื่อเช่นนี้ พระเจ้าทรงสำแดงฤทธานุภาพแห่งความรัก ความรักที่ไม่ยอมแพ้ไม่อ่อนล้า และไม่ล้มเหลว พระองค์ไม่ได้สัญญาว่า จะไม่มีพายุ แต่พระองค์สัญญาว่าจะอยู่กับคุณในกลางพายุ ดังนั้นหากความกลัวพยายามทำให้คุณถอยห่างหากความสงสัยพยายามขโมยสันติสุขของคุณวันนี้ พระเจ้าทรงเรียกคุณให้กลับมายึดเหนี่ยวความรักของพระองค์อีกครั้งไม่ใช่ในคำพูดที่ว่างเปล่า แต่ในความแน่ใจว่า พระองค์ทรงเลือกคุณทรงชูคุณไว้ และทรงปกป้องคุณเมื่อคุณจำได้ว่า พระองค์คือใครทุกสิ่งอื่นก็หมดพลัง เพราะความรักของพระเจ้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณทำแต่ขึ้นอยู่กับว่าพระองค์คือใคร ซื่อสัตย์มั่นคงและนิรันดร์ และหากข้อความนี้กำลังสัมผัสหัวใจของคุณตอนนี้ สูดลมหายใจลึกๆ และประกาศด้วยความเชื่อว่าไม่มีสิ่งใดจะแยกฉันออกจากความรักของพระเจ้าได้ นี่คือก้าวแรกที่จะเปลี่ยนความสิ้นหวังให้เป็นความหวังปล่อยให้ความจริงนี้ เป็นหลักฐานแห่งความเชื่อมั่นของคุณแม้ ในวันที่คุณไม่เข้าใจเส้นทางพระเจ้ายืนอยู่ข้างคุณ และการทรงสถิตของพระองค์คือหลักฐานแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด หากพระวจนะนี้พูดกับคุณโปรดกดติดตามช่องนี้กดถูกใจแสดงความคิดเห็น และแบ่งปันให้ใครสักคนที่ต้องการได้ยินว่า ความรักของพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งใครมาร่วมกันเผยแพร่ความเชื่อและความหวัง คุณเคยสังเกตไหมว่า ความกลัวมักจะพยายามเข้ามาแทรกในเวลาที่คุณเริ่มวางใจในพระเจ้า เหมือนว่ายิ่งคุณตัดสินใจพักพิงในพระสัญญาของพระองค์มากเท่าไรศัตรูก็ยิ่งพยายามหว่านความสงสัยมากขึ้นเท่านั้นมันกระซิบว่า คุณไม่คู่ควรคุณล้มเหลวมากเกินไปความรักของพระเจ้ามีขีดจำกัด แต่ความจริงคือความรักของพระองค์ไร้พรมแดนความรักนั้นข้ามผ่านบาปความอับอาย และความท้อแท้ เพื่อเข้าถึงคุณณที่ที่คุณยืนอยู่เป็นความรักที่ไม่วิ่งหนีจากความเจ็บปวดของคุณ แต่เข้าไปในนั้นเพื่อรักษาคุณ เมื่อเปาโลเขียนถึงความรักนี้ ในโรม 8 เขาไม่ได้พูดถึงความรู้สึกชั่วคราว แต่พูดถึงพันธสัญญานิรันดร์เขากำลังบอกว่า ความรักของพระเจ้าเป็นรากฐานของการดำรงอยู่ของเราเป็นสมอเรือที่ป้องกันไม่ให้จิตวิญญาณของเราจมในท่ามกลางพายุแห่งชีวิตแม้โลกจะปฏิเสธคุณแม้ประตูจะปิดใส่คุณแม้หัวใจจะเหน็ดเหนื่อยไม่มีสิ่งใด ไม่มีสิ่งใดเลย ที่สามารถลบสิ่งที่พระเจ้าได้ตรัสเหนือชีวิตคุณ คุณเป็นที่รักคุณถูกเลือกและคุณได้รับการปกป้อง แต่บางครั้งท่ามกลางการต่อสู้ของชีวิตเราก็ลืมความจริงนี้ เราปล่อยให้ความเจ็บปวดพูดดังยิ่งกว่าพระสัญญา เมื่อความทุกข์ยากมาเยือนเป็นเรื่องปกติที่จะคิดว่าพระเจ้าทรงห่างหาย แต่ความเงียบของพระเจ้ามิได้หมายถึงการไม่อยู่ของพระองค์ บ่อยครั้งมันคือช่วงเวลาแห่งการเตรียมการพระองค์ทรงทำงานในสิ่งที่ตาไม่เห็นในช่วงเวลาที่คุณคิดว่าตนเองอยู่ลำพัง และในขณะที่คุณร้องไห้พระองค์กำลังจัดเตรียมหนทางรักษาบาดแผลให้กลายเป็นพยาน และเปลี่ยนความวุ่นวายให้กลายเป็นพระประสงค์ พระเจ้าไม่ใช่มนุษย์ที่จะโกหกดังที่กล่าวไว้ในกันดารวิถี 23 ข้อ 19 หากพระองค์ทรงสัญญาถึงความรักที่ไม่หวั่นไหวก็เพราะความรักนั้นทนทานต่อกาลเวลาความผิดพลาด และแม้แต่ความไม่เชื่อของคุณปัญหาคือเมื่อความเจ็บปวดยืดเยื้อเรามักลืมว่า พระองค์คือใครเราเริ่มสงสัยในความดีของพระองค์ และคิดว่าพระองค์เปลี่ยนไปแต่ความรักของพระเจ้าไม่สั่นคลอน ตามสถานการณ์มันมั่นคงและไม่เปลี่ยนแปลง ลองคิดดูสิ แม้ในเวลาที่คุณห่างไกล พระเจ้าก็ยังคงโอบล้อมคุณด้วยความรักพระองค์ไม่เคยยอมแพ้คุณ พระองค์ยังคงเรียกรักษา และรอคอยวันที่หัวใจของคุณจะกลับมานี่คือพระคุณ ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขความเมตตาที่ไร้ขอบเขตนั่นเป็นเหตุผลที่ผู้เขียนสดุดีกล่าวว่า แม้ข้าพเจ้าเดินผ่านหุบเขาเงามรณะข้าพเจ้าจะไม่กลัวอันตรายใดๆ เพราะพระองค์อยู่กับข้าพเจ้า เมื่อการสถิตอยู่ของพระเจ้าอยู่ในใจคุณก็ไม่มีความมืดใดคงอยู่ได้ บางทีวันนี้คุณเพียงต้องจำสิ่งนี้ พระเจ้าไม่ได้รักคุณน้อยลงเพียงเพราะคุณเหนื่อย หรือกลัวพระองค์รู้จักทุกความอ่อนแอทุกหยดน้ำตา และถึงแม้เช่นนั้นพระองค์ก็ยังเลือกคุณทุกวันความรักของพระองค์ไม่ใช่ความรู้สึกที่มาแล้วไป แต่มันเป็นการตัดสินใจที่นิรันดร์ ดังนั้นก่อนที่คุณจะเริ่มทำสิ่งต่างๆต่อไปในวันนี้ จงหยุดสักครู่ และพูดกับพระองค์ว่า พระเจ้าข้าพเจ้าต้องการอาศัยอยู่ในความรักของพระองค์แม้ ในเวลาที่ข้าพเจ้าไม่รู้สึกแม้ในเวลาที่ข้าพเจ้าไม่เข้าใจ การยอมจำนนอย่างเรียบง่ายนี้ เปิดประตูหัวใจให้พระเจ้าทรงเข้ามา และนำสันติสุขมาสู่พื้นที่ ที่เคยเต็มไปด้วยความกระวนกระวาย เพราะที่ที่ความรักของพระเจ้าสถิตอยู่ความกลัวก็สูญเสียพลัง และความเชื่อก็พลีบานอีกครั้ง มีบางช่วงในชีวิตที่ทุกอย่างดูเหมือนพังทลายลง พร้อมกันความเจ็บปวดความเหนื่อยล้าการสูญเสีย และความไม่แน่นอนถาโถมเข้ามาเหมือนคลื่นที่พยายามจะจมวิญญาณ และในช่วงเวลาแบบนั้นเองที่ความรักของพระเจ้าปรากฏขึ้นอย่างทรงพลังที่สุด พระองค์อาจไม่หยุดยั้งพายุทุกลูก แต่พระองค์ทรงสัญญาว่าจะอยู่กับคุณในทุกพายุ เมื่อสายลมพัดแรง และคุณรู้สึกว่าคุณไปต่อไม่ไหวความรักของพระองค์คือสิ่งที่ค้ำจุนคุณเมื่อกำลังของคุณหมดลงความรักของพระองค์ยกคุณขึ้น และเตือนคุณว่าแม้ในความมืดก็ยังมีแสงสว่าง การสถิตอยู่ของพระเจ้าเอง ผู้ซึ่งไม่เคยทอดทิ้งผู้ที่เป็นของพระองค์ พระเยซูตรัสในยอห์น 15 ข้อ 5 ว่า เราเป็นเถาองุ่นเจ้าทั้งหลายเป็นกิ่งก้านผู้ใดอาศัยอยู่ในเรา และเราอยู่ในเขาผู้นั้นก็เกิดผลมาก เพราะถ้าแยกจากเราเจ้าทั้งหลายก็ทำอะไรไม่ได้เลย นี่คือหัวใจของการดำเนินชีวิตกับพระเจ้า การอาศัยอยู่ในพระองค์เมื่อคุณยึดชีวิตของคุณไว้ในพระคริสต์ทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนแปลงความกลัวกลาย เป็นความกล้าหาญความรู้สึกผิดกลาย เป็นการให้อภัยความสิ้นหวังกลาย เป็นความหวังโลกนี้ พยายามแสวงหาสันติสุขจากสิ่งที่ชั่วคราว แต่สันติสุขแท้จริงมีเพียงในพระเจ้าเท่านั้น นั่นคือเหตุผลที่ผู้เขียนสดุดีกล่าวว่าในพระพักตร์ของพระองค์มีความอย่างสมบูรณ์ บางทีวันนี้หัวใจของคุณอาจเหนื่อยล้า บางทีคุณอาจพยายามแก้ปัญหาทุกอย่างด้วยตัวเอง และพบว่าคุณไม่สามารถทำได้อีกแล้วปล่อยให้ความรักของพระเจ้าทำในสิ่งที่คุณทำไม่ได้เปิดหัวใจ และพูดว่าพระเจ้าข้าพเจ้าไม่มีเรี่ยวแรงแต่ข้าพเจ้าไว้วางใจพระองค์ เมื่อคุณยอมจำนนพระเจ้าก็เริ่มลงมือ พระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงหัวใจรักษาบาดแผล และจุดประกายความเชื่อขึ้นใหม่ ความรักของพระองค์ไม่เคยล้มเหลว และนี่คือความจริงที่ควรนำทางทุกย่างก้าวของคุณ และหากวันใดคุณสงสัยจงจำไว้ว่า พระเจ้าองค์เดียวกันที่แหวกทะเลสงบพายุ และปลุกคนตายให้เป็นขึ้นมาคือพระเจ้าองค์เดียวกับที่ดูแลคุณอยู่ในตอนนี้ ไม่มีสถานการณ์ใดพังทลายเกินไปจนพระองค์จะฟื้นฟูไม่ได้ไม่มีจิตวิญญาณใดเจ็บปวดเกินไปจนพระองค์จะรักษาไม่ได้ไม่มีสิ่งใด ไม่มีสิ่งใดเลย ที่จะแยกคุณออกจากความรักของพระเจ้าที่อยู่ในพระเยซูคริสต์พระผู้เป็นเจ้าได้ ดังนั้นจงเชิดหน้าขึ้นอีกครั้งเชื่อมั่นใหม่อีกครั้ง และให้ความรักนั้นฟื้นฟูทุกสิ่งในตัวคุณ วันนี้จงเลือกยืนหยัดในความรักนั้นให้มันเป็นสมอที่ยึดคุณไว้มั่นเมื่อโลกสั่นคลอนเป็นแสงที่นำทางคุณเมื่อเส้นทางมืดมน และเป็นที่ลี้ภัยเมื่อพายุพัดมา เพราะความรักของพระเจ้าคือรากฐานของความเชื่อความหวังที่ไม่เคยตาย และคำตอบสำหรับทุกคำถามในหัวใจ หากข้อความนี้สัมผัสจิตวิญญาณของคุณ และนำสันติสุขมาสู่จิตใจของคุณโปรดกดติดตามช่องนี้กดถูกใจแสดงความเห็นและแบ่งปันถ้อยคำนี้ ให้กับใครสักคนที่ต้องการได้รับการเตือนถึงความรักอันไม่สั่นคลอนของพระเจ้าขอให้การสถิตอยู่ของพระเจ้าอยู่กับคุณวันนี้ และตลอดไป และขอให้คุณดำเนินชีวิตด้วยหัวใจที่วางอยู่บนความรักนิรันดร์นี้อาเมน